สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษานะครับพบกับผมกิติพันธ์นักมงคลและคุณภาฝันปิ่นทองครับวันนี้พบกันเป็นสรุปข่าวการศึกษาในรอบสัปดาห์นะครับ
ค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะได้เดินทางตรวจเยี่ยมพร้อมให้กำลังใจและมอบเงินเยียวยาให้กับญาติครูผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เดินทางตรวจเยี่ยมบุคลากรทางการศึกษาณจังหวัดปัตตานีเพื่อหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแก่ทายาทครูที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บโดยได้มอบเงินช่วยเหลือแก่ทายาทของครูผู้เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดคุ้มครองครูซึ่งเป็นเหตุให้ครูโรงเรียนพิทักษ์วิทยากุมง อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสคือนางนายีฮะยีละอายุสามสิบแปดปีและนางนุระยาฮานอาแวอายุสี่สิบสี่ปีเสียชีวิตรวมทั้งนายอภิชาติเบญจจุลามาศอายุสามสิบสามปีบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดบนถนนหน้าโรงพยาบาลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่ามีความรู้สึกเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอแสดงความเสียใจกับทายาทและครอบครัวของครูที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ทุกท่านซึ่งการมาในครั้งนี้ก็ต้องการมาให้กำลังใจแก่คณะครูในพื้นที่ทุกท่านที่ต้องดำเนินชีวิตต่อไป โดยกระทรวงศึกษาธิการจะพยายามให้การช่วยเหลือดูแลด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อไปอย่างเต็มที่ในส่วนของมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นได้ประสานอย่างใกล้ชิดกับฝ่ายความมั่นคงหน่วยเฉพาะกิจชายแดนใต้และจังหวัดในพื้นที่ชายแดนภาคใต้เพื่อให้มาตรการดูแลมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งการหารือร่วมกันในครั้งนี้ก็จะช่วยซักซ้อมความเข้าใจในการทำงานเพิ่มเติมแม้ที่ผ่านมาทางสมาพันธ์ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ให้ความเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆต่อฝ่ายความมั่นคงมาโดยตลอดอยู่แล้วก็ตาม ในส่วนของสวัสดิการซึ่งเป็นเรื่องที่ค้างกันมานานจากการที่ได้รับฟังบางเรื่องก็สามารถดำเนินการให้ได้เช่นสวัสดิการสำหรับครูผู้เสียชีวิตทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ก็มีการดำเนินการเสนอคณะรัฐมนตรีอยู่และคาดว่าทางกระทรวงศึกษาธิการจะมีแนวทางที่จะดูแลครูได้มากขึ้นโดยอาศัยความเห็นของสอบต.ที่เสนอต่อครม.ดังกล่าวต่อไปด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าส่วนแผนงานดูแลการจัดการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเห็นว่าได้ดำเนินการไว้ได้ดีพอสมควรแต่อาจจะตั้งเป้าหมายและมาตรฐานการศึกษาไว้สูงมากซึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในพื้นที่นี้มีอุปสรรคต่างๆในการจัดการศึกษาและมีปัญหาหนักมากทั้งยังขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอนครูและบุคลากรเป็นอย่างมากหากตั้งเป้าหมายให้การจัดการศึกษาไปสู่เป้าหมายที่ดีก็คงเป็นเรื่องยากจึงต้องพิจารณาวางเป้าหมายให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเร็วๆนี้จะเปิดเวทีเสวนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นสภาพปัญหาความต้องการของผู้ใช้บริการของกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะความคิดเห็นของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนและผู้ปกครองเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าในการจัดการศึกษาและความก้าวหน้าด้านวิชาชีพซึ่งในด้านของการส่งเสริมอาชีพนั้นจะให้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและกศน.ได้หารือความร่วมมือกับภาคเอกชนมากขึ้นโดยเน้นให้มีการรับฟังความคิดเห็นความต้องการจากภาคเอกชนและชุมชนว่าต้องการอะไรจากภาคการผลิตบุคลากรสายอาชีพและคาดว่าในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้จะลงมาพื้นที่เพื่อรับฟังข้อเสนอแนะต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายด้านการอุดมศึกษาแก่ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวภายหลังมอบนโยบายคณะผู้บริหารสกอว่าสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาถือเป็นหน่วยงานที่ต้องผลิตกำลังคนในระดับปริญญาและอนุปริญญาดังนั้นจึงได้มอบหมายมอบนโยบายเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงาน สิบห้า เรื่องได้แก่ หนึ่ง ให้สกอจัดศึกษาวิจัยแนวโน้มความต้องการกำลังคนระดับอุดมศึกษาของประเทศในสาขาต่างๆและประกาศให้มหาวิทยาลัยและสาธารณชนรับทราบทุกๆ สาม ปี สอง ให้หามาตรการในการควบคุมการผลิตบัณฑิตให้สอดคล้องกับความต้องการของชาติไม่ขยายวิทยาเขตศูนย์บริการนอกเขตพื้นที่บริการแต่เน้นการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานให้มากขึ้น สาม จัดให้มีระบบการจัดอันดับสถาบันอุดมศึกษาและประกาศให้สังคมทราบ สี่ จัดให้มีโครงการมหาวิทยาลัยโลกเพื่อผลักดันให้มหาวิทยาลัยติดอันดับการจัดของนานาชาติมากขึ้นจำนวนไม่น้อยกว่า เจ็ด มหาวิทยาลัยในช่วง ห้า ปี ห้า เร่งรัดให้มีพรบการอุดมศึกษาเพื่อรัฐสามารถกำกับเชิงนโยบายและคุณภาพมาตรฐานอุดมศึกษาได้ หก ส่งเสริมให้วิทยาลัยชุมชนสร้างความเข้มแข็งต่อสังคมและพัฒนาอาชีพให้กับชุมชน เจ็ด พัฒนาระบบผลิตครูแห่งชาติในระยะยาวมีการศึกษาความต้องการและวางแผนผลิตครูของประเทศ แปด ปฏิรูปการเรียนการสอนต่างประเทศ เก้า พัฒนากองทุนให้กู้ยืมที่ผูกกับรายได้ในอนาคตให้สามารถควบคุมการเรียนตามสาขาที่ต้องการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา สิบ พัฒนาระบบแอดมิชชั่นให้สอดคล้องกับการปฏิรูปการศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบเอ็ด เร่งรัดให้มีการจัดตั้งสถาบันเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาและกองทุนเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเพื่อเป็นหน่วยงานด้านนโยบายและวางแผนวิจัยและสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี สิบสอง พัฒนาให้การศึกษาไทยเป็นศูนย์การศึกษาอาเซียน สิบสาม ส่งเสริมงานวิจัยระดับอุดมศึกษา สิบสี่ พัฒนาอาจารย์ระดับอุดมศึกษาให้มีขีดความสามารถทางวิชาการสูงทัดเทียมนานาชาติ และ สิบห้า ส่งเสริมภาคเอกชนให้ร่วมจัดการศึกษา นอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังได้ร่วมบรรยายพิเศษในเรื่องนโยบายการขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทยด้วยระบบวิจัยในการประชุมสัมมนาวิชาการและแสดงนิทรรศการของสำนักพัฒนาบัณฑิตศึกษาและวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาใจความว่าประเทศไทยต้องเร่งพัฒนากำลังคนควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการยกระดับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีให้เท่าเทียบกับประเทศอื่น นอกจากนี้ยังมีนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการวิจัยและนวัตกรรมโดยมีประเด็นสำคัญ ห้า ด้านได้แก่เร่งรัดพัฒนาให้ประเทศเป็นสังคมที่อยู่บนพื้นฐานของความรู้เร่งสร้างนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยและครูวิทยาศาสตร์ให้เพียงพอต่อความต้องการของของประเทศสนับสนุนให้เกิดการลงทุนและความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนรวมทั้งสถาบันการศึกษาขั้นสูงให้เกิดการวิจัยพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีจัดระบบบริหารการงานวิจัยให้เกิดประสิทธิภาพสูงและส่งเสริมการใช้ข้อมูลเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
ราชบัณฑิตยสถานได้จัดพิมพ์พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายสันติพร้อมพันธ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวกนกวลีชูชัยยะเลขาธิการราชบัณฑิตยสถานแถลงข่าวเปิดตัวพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดพิมพ์เสร็จเรียบร้อยเป็นครั้งแรกจำนวน หนึ่งแสน เล่ม ทั้งนี้จะมีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจะได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายและถวายแด่พระบรมวงศานุวงศ์ด้วย จากนั้นจะจัดส่งทางไปรษณีย์ให้แก่สถานศึกษาทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อุดมศึกษา สถาบันศาสนา หน่วยงานราชการ ตลอดจนคณะรัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา และเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยจะเริ่มส่งไปยังต่างจังหวัดก่อน ในช่วงแรกจะดำเนินการแจกจ่ายประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เล่ม และจะทยอยส่งจนครบ แปดหมื่นห้าพัน เล่ม ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เล่มนั้น จะมอบให้คณะรัฐมนตรี สถานทูตและสถานกงสุลไทยในต่างประเทศ รวมถึงสถานที่สำคัญสำคัญ ซึ่งการจัดพิมพ์พจนานุกรมในครั้งนี้นะครับ รัฐบาลก็ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดพิมพ์พจนานุกรมด้วย ส่วนประชาชนทั่วไปนะครับที่ต้องการได้พจนานุกรม ก็ ทางราชบัณฑิตยสถานครับ ก็ได้จัดพิมพ์จำนวนจำหน่ายแล้วนะครับจำนวน ห้าหมื่น เล่มนะครับ คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนธันวาคมนี้ ทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่าสำนักงานกศนนะครับ ก็ได้จัดอบรมโครงการเสริมสร้างศักยภาพครูกศนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ห้านะครับ ณ โรงแรมราชสุภมิตร จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อที่จะดำเนินการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพครูกศนประจำปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศนนะครับ ก็จะตั้งโครงการเสริมสร้างศักยภาพครูกศนที่โรงแรมราชสุภมิตร จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในครั้งนี้ครับเป็นการอบรมในรุ่นที่ห้าแล้ว วัตถุประสงค์ก็เพื่อพัฒนาให้ครูกศนมีความรู้และทักษะตามบทบาทหน้าที่ตลอดจนมีเจตคติที่ดีต่อการปฏิบัติงานในฐานะครูกศน อีกทั้งยังมีการพัฒนาศักยภาพครูกศนให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการอบรมครั้งนี้ครับได้มีนายปรีชาชื่นชนกพิบูลผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับได้ขึ้นบรรยายเกี่ยวกับการใช้สื่อการเรียนการสอนผ่านทางสถานีโทรทัศน์ ETV รวมถึงวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง ให้กับครูกศนอีกด้วย
ผลการตัดสินสื่อการเรียนรู้ ไอ ซี ที นะคะ อาชีวะต้นแบบ จัดการเรียนการสอนศตวรรษที่ สิบสอง มีผลงานที่ได้รับรางวัลการเรียนรู้ดีเด่น สิบห้า ผลงานค่ะ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้จัดโครงการประกวดสื่อการเรียนรู้ ไอ ซี ที เพื่ออาชีวศึกษา ซึ่งจะไปใช้เป็นต้นแบบในการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาในศตวรรษที่ สิบสอง ที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ผลการตัดสินมีผลงานสื่อการเรียนรู้ที่ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นจำนวน สิบห้า ผลงาน ด้านนายชัยพฤกษ์เสรีลักษณ์ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาจำเป็นต้องมีการปรับปรุงสื่อการเรียนการสอนให้มีความเหมาะสมพร้อมรับประชาคมอาเซียนและการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ปัจจุบันโดยการนำเอานวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษารวมถึงสื่อการเรียนการสอนมาประยุกต์ใช้ในห้องเรียนหรือนอกโดยการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศให้ทัดเทียมกับนานาชาติ นักวิจัยเปิดเผยถึงผลการศึกษาการประเมินความคุ้มค่า เจ็ด แผนงานหลักของสสส นะคะ โดยพบว่างานด้านรณรงค์อุบัติเหตุลงทุนต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้ว สามารถลดจำนวนผู้สูญเสียได้ถึง เจ็ดหมื่น คน และเกิดผลตอบแทนทางสังคมกว่า สองแสน ล้านบาทค่ะ ที่โรงแรมเดอะสุโกศล ดร.นายแพทย์ปิยะหาญวรวงศ์ชัย คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หัวหน้าคณะผู้ศึกษาผลตอบแทนทางสังคมกรณีศึกษา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และความคุ้มค่าทางสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า การศึกษาวิจัยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินผลตอบแทนทางสังคมจากการดำเนินงานของสสส ตลอดจนศึกษาถึงผลประโยชน์ที่สังคมจะได้รับภายหลังเสร็จสิ้นโครงการต่างๆ ทั้งนี้จากการวิเคราะห์ในงานวิจัยพบว่าระยะเวลากว่า สิบ ปีตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสสส โครงการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน รวมถึงอุบัติเหตุทั่วไป และการควบคุมการบริโภคยาสูบพบว่าต้นทุนที่สสส ใช้ในแผนงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนได้กว่า เจ็ดหมื่น คน ประหยัดเงินจากการสูญเสียชีวิตได้กว่า สี่แสน ล้านบาท และเกิดผลตอบแทนทางสังคมกว่า สองแสน ล้านบาท หรือคิดเป็นการลงทุน หนึ่ง บาท กับได้รับผลตอบแทนทางสังคมถึง หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ด้านดร.วรวรรณชาญด้วยวิทย์ นักวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ ที ดี อาร์ ไอ กล่าวว่าจากการวิจัยยังพบว่าโครงการและกิจกรรมของสสส หลายโครงการ มีผลตอบแทนทางสังคมอยู่ในระดับที่น่าสนใจ โดยเฉพาะโครงการด้านการคุ้มครองผู้บริโภค พบว่าสามารถคุ้มครองผู้บริโภคและลดปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพกว่า สามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท หรือเท่ากับการลงทุน หนึ่ง บาท เกิดผลตอบแทนทางสังคมถึง เก้าสิบห้า บาท
ต่อกันที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบ แล้วครับของการเป็นโรงเรียนทวิภาษาต้นแบบนะครับเพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาครับแล้วก็ต้อนรับการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมด้วยนะครับพร้อมเปิดรับนักเรียนนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดร.อภิรมย์อุไรรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้จัดการโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่าโรงเรียนเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์โรงเรียนสาธิตในระบบสองภาษาอย่างแท้จริงแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตให้เป็นแหล่งกำเนิดต้นทุนมนุษย์ของชาติอันพึงมีจากกำลังคนที่มีคุณภาพด้านวิชาการและเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการสอนเพื่อพัฒนาเยาวชนและนักเรียนไทยให้มีทักษะภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรมชาติซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบันโดยไม่สูญเสียทักษะของภาษาไทยครับทั้งการอ่านการเขียนเพราะอาจจะเป็นการทำลายเอกลักษณ์ของไทยไปได้ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ละเลยการพัฒนาความรู้และทักษะทางวิชาการอื่นๆที่จำเป็นต่อการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นและการประกอบอาชีพของนักเรียนในอนาคต สำหรับแนวทางการจัดการศึกษารูปแบบทวิภาษาแบบองค์รวม คือสอนภาษาแม่คือภาษาไทยครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษควบคู่กันไปอย่างเท่าเทียม โดยใช้หลักสูตรแบบองค์รวม ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีการจัดการเรียนการสอนโดยการบูรณาการ หลักสูตรนานาชาติระดับสากล เข้าเป็นเนื้อเดียวกับหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการโดยนำมาวิเคราะห์ สังเคราะห์จุดดีจุดเด่นของแต่ละหลักสูตร แล้วก็ผสมผสานกันนะครับ หลักสูตรที่ใช้ปัจจุบันเรียกว่าหลักสูตรทวิภาษาแบบองค์รวม โดยที่ครูผู้สอนภาษาทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ ต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนจะมีความสามารถในการใช้ทั้งสองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติครับ รวมถึงเรียนรู้แล้วก็เปิดกว้างต่อวัฒนธรรมนานาชาติอย่างทัดเทียม และก็สอดคล้องกับยุคโลกาภิวัตน์ได้อย่างลงตัวซึ่งปัจจุบันครับมีนักเรียนในโรงเรียนโดยประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ขออภัยครับ เก้าร้อยห้าสิบ คนครับ สัดส่วนครูไทยและก็ต่างชาติเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับ โรงเรียนมีความเข้มแข็งทางด้านวิทยาศาสตร์ ภาษาและก็เทคโนโลยี ที่นักเรียนทุกคนต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้าน ไอ ซี ที ให้ก้าวทันกับยุคสมัยใหม่ แล้วก็ปัจจุบันทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดทำห้องเรียนที่เรียกว่า iPad Lab นะครับ ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้กับกระบวนการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา ให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้อย่างสนุกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนอกจากนี้นะครับทางโรงเรียนก็มีแผนที่จะขยายการศึกษาไปยังจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอีกเจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็พร้อมรับนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกด้วย และก็มั่นใจว่าจะได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองทั้งในเขตจังหวัดภาคเหนือแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างดีครับ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพนะครับก็ได้จัดสัมมนาปลูกจิตสำนึกในการรักบ้านเกิดครับในโครงการกิจกรรมค่ายต่อแสงต่อยอด ถ่ายทอดประสบการณ์ปีที่ห้านะครับณ เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากการที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพครับได้มีนโยบายที่จะเสริมสร้างและปลุกจิตสำนึกและทัศนคติที่ดีนะครับให้แก่นักเรียนทุนรัฐบาลที่ได้ไปศึกษาต่อดูงานที่ต่างประเทศรวมทั้งการปลูกฝังจิตสำนึกรักบ้านเกิดและก็ต้องการกลับมาปฏิบัติราชการชดใช้ทุนในส่วนของราชการหรือว่าหน่วยงานต่างๆของรัฐบาลจึงได้ร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดโครงการกิจกรรมค่ายต่อแสงต่อยอดถ่ายทอดประสบการณ์ปีที่ห้าขึ้นเพื่อให้นักเรียนทุนรัฐบาลในสหราชอาณาจักรที่เดินทางกลับมายังประเทศไทยครับในช่วงของการปิดภาคการศึกษาได้มีโอกาสบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้แก่ชุมชนในท้องถิ่นที่ห่างไกลครับณเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมค่ายต่อแสงต่อยอดถ่ายทอดประสบการณ์ในครั้งนี้ครับยังได้เปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุนของรัฐบาลได้เรียนรู้การทำงานและก็ประสบการณ์การแก้ไขปัญหาจากการปฏิบัติงานจริงเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานเป็นทีมครับรวมทั้งเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีในการทำงานเพื่อส่วนรวมและบุคคลที่ด้อยโอกาสในสังคมและการบำเพ็ญประโยชน์นะครับก็ให้องค์ความรู้ที่เหมาะสมแก่เด็กและก็เยาวชนกว่า เก้าสิบ คนจาก หก โรงเรียนรอบเขื่อนรัชประภาโดยได้จัดเป็นฐานการเรียนรู้ในแขนงต่างๆแล้วก็มีกิจกรรมที่สนุกสนานมากมายให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปตลอดการจัดกิจกรรมครับ
วิทยาลัยชุมชนพังงานะคะได้นำงานวิจัยชุมชนมาพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ตำบลพุนายอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานะคะหวังเพิ่มคุณภาพชีวิตที่มั่นคงให้กับคนในชุมชนค่ะ นายมานิตวิมุตติสุขผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนพังงากล่าวว่าอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงานับว่าเป็นพื้นที่ซึ่งมีทุนทางทรัพยากรที่เพียบพร้อมส่งผลให้วิทยาลัยชุมชนพังงาจึงเข้าไปเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนให้ชาวบ้านดำเนินการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างเป็นระบบโดยเริ่มจากการแนะนำและสร้างองค์ความรู้ร่วมกันเกี่ยวกับหลักการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวชุมชนการบริหารจัดการร้านอาหารและที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างเช่นโฮมสเตย์ตลอดจนส่งเสริมการทำผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยว ด้านนางสาวชวีวรรณจันชูนักวิจัยในโครงการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลพรุในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงากล่าวว่าจากการลงพื้นที่ทำงานวิจัยพบว่าชาวบ้านในตำบลพรุในยังมีความต้องการให้ทางวิทยาลัยชุมชนพังงาเข้ามาช่วยจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารให้กับคนในชุมชนเนื่องจากชาวบ้านยังมีอุปสรรคในการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจนทำให้บางครั้งตกเป็นเหยื่อของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ขอแสดงความยินดีกับวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีด้วยนะคะที่คว้าแชมป์โลกจากการแข่งขัน World Music Contest หรือที่บางคนเรียกว่าโอลิมปิกดนตรีที่จัดขึ้นทุกๆสี่ปีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ แชมป์โลกวงโยธวาทิต brass band จากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีได้เดินทางกลับมาประเทศไทยด้วยสายการบินเอมิเรต อี เค สามเจ็ดสี่ จี ณ สนามบินสุวรรณภูมิโดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความปิติยินดีทั้งของครูอาจารย์รวมถึงผู้ปกครองที่รอบุตรหลานของตนเองซึ่งวงโยธวาทิต brass band ของโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีสามารถคว้ารางวัลคะแนนรวมสูงสุดในการประกวดดนตรีโลกครั้งที่สิบเจ็ดด้วยคะแนนร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดสี่ ได้รับเหรียญทองยอดเยี่ยมและถ้วยรางวัลเดไพชนะทีมคู่แข่งกว่า ห้าร้อย ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันคว้าตำแหน่ง Champion Show Contest World Division พร้อมธงชนะเลิศและเงินรางวัล สามพันห้าร้อย ยูโร ณ เมืองแคคาเดจังหวัดประเทศเนเธอร์แลนด์นายนาวียั่งยืนผู้อำนวยการโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีที่เดินทางไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้กล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจที่เด็กไทยคว้ารางวัลระดับโลกมาได้ถือว่าเป็นการแข่งขันโอลิมปิกด้านดนตรีที่ สี่ ปีจะมีหนึ่งครั้งแต่ที่สำคัญเด็กจะได้ประสบการณ์ในต่างแดนอีกทั้งได้มีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้เป็นที่รู้จักในสายตาของชาวโลกอีกด้วย
บริษัทเนสเล่จำกัดนะครับก็ได้รณรงค์เด็กไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อมครับด้วยการจัดกิจกรรม I am doing it นะครับเดินทางให้ความรู้ครับกับนักเรียนถึงคุณประโยชน์ของการใช้น้ำอย่างพอเพียงนะครับแล้วก็เรื่องของการรีไซเคิลกับโรงเรียนทั้ง เจ็ดสิบสาม โรงเรียนรอบกรุงเทพมหานครครับโดยประเดิมกิจกรรมแรกนะครับที่โรงเรียนสาธิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมครับ นายอานัทจุลินจุลินทร์ครับผู้อำนวยการบริหารธุรกิจน้ำดื่มบริษัทเนสเล่ไทยจำกัดกล่าวว่าบริษัทมีความมุ่งมั่นในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตลอดจนให้ความสำคัญในการสร้างเสริมความสุขให้กับเยาวชนไทยซึ่งในปีนี้ก็ได้สานต่อโครงการ I am doing it ขึ้นครับมาร่วมสร้างวินัยที่ดีกับเนสเล่เพียวไลฟ์เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงในเรื่องของคุณประโยชน์ของการชดเชยน้ำในร่างกายให้เพียงพอโดยการดื่มน้ำดื่มน้ำที่สะอาดครับแล้วก็มีคุณภาพวันละแปดแก้วนอกจากนี้ยังได้ปลูกฝังในเรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมโดยการนำเอาขวดพลาสติกที่ใช้แล้วนำไปรีไซเคิลครับซึ่งจะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะและยังทำประโยชน์เพื่อสังคมอีกด้วยโดยจะเดินสายให้ความรู้กับเด็กๆในระดับชั้นประถมศึกษากว่า เจ็ดสิบสาม โรงเรียนในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระหว่างเดือนกันยายนจนถึง ขออภัยครับระหว่างเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงผ่านเกมและกิจกรรมสาระบันเทิงต่างๆพร้อมเชิญชวนน้องๆหนูๆวัยประถมศึกษาครับได้ร่วมรณรงค์แกะฉลากแยกฝาแยกขวดโดยการนำขวดพลาสติกไปรีไซเคิลแปรรูปเป็นเสื้อกันหนาวนะครับส่งต่อความอบอุ่นคลายหนาวให้กับน้องๆโรงเรียนดงเจนวิทยาคมอำเภอพุกามยาวจังหวัดพะเยาในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะ และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ETVThai ดอท ที วี ค่ะ หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ETVNEWS THAI ค่ะ
ครับวันนี้คุณพาฝันปิ่นทองผมกิติพันธ์นักมงคลพร้อมทีมข่าว ETV ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ